นายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภา นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง สมาชิกวุฒิสภา และนางนรรัตน์พิมเสน เลขาธิการวุฒิสภา ร่วมให้การรับรองนายเดวิด คาร์เตอร์ ประธานสภาผู้แทนราษฎรนิวซีแลนด์และคณะ ในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐสภาไทย เมื่อวันอังคารที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องรับรองพิเศษ ชั้น สอง อาคารรัฐสภา สอง นายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภา นายอนันต์อริยชัยพานิช รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง สมาชิกวุฒิสภา และนางนรรัตน์พิมเสน เลขาธิการวุฒิสภา ร่วมให้การรับรองนายเอนโนโดซินิก เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทย ที่เข้าเยี่ยมคารวะประธานวุฒิสภา เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องรับรองพิเศษ ชั้น สอง อาคารรัฐสภา สอง